สวัสดีปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ มาอัปเดตทิศทางของ cryptocurrency ข้อมูล on chain ต่างๆ รวมถึงข่าวสารล่าสุดแล้วก็อัปเดตกราฟ ALTCOIN ในวันนี้กันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe I'm gonna fix something.
สวัสดีเพื่อนชาวคริปตีคาเรนโซ เอ้ย cryptocurrency อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่องฟรีคริปโตมาเสนอแนวคิดและมุมมองเกี่ยวกับกราฟ ในมุมมองส่วนตัวของผม ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ วันนี้เป็นวันที่ สอง เดือนมกราคมปี สองพันหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ คุณที่เข้ามารับชมช่องของผมแล้วก็คลิปของผมนะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตเกี่ยวกับข้อมูล on chain ต่างๆ แล้วก็กราฟ บี ที ซี รวมถึง altcoin ต่างๆ เดี๋ยวเราลองมาฟังข้อมูลกันเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้เป็นข้อมูล on chain ในส่วนของ leverage ratio นะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย leverage ratio ได้มีการทำจุดสูงสุดในช่วง สิบสอง เดือนที่ผ่านมาเลยทีเดียว ซึ่งมันจะบ่งบอกถึงการที่อาจจะมีสัญญาณที่หลายๆ คนอาจจะโดนล้าง liquidate หรือราคาจะผันผวนอย่างรุนแรงเป็นโดมิโนในทิศทางใดทิศทางหนึ่งถ้าหากมีการกลับตัวของกราฟนั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะโดนล้างแบบอย่างรุนแรงเลยนะ สมมติถ้าเอ่อราคาลงเนี่ย คนที่เปิด long เนี่ยจะโดนล้าง leverage กันอย่างเยอะมากๆ หรือราคาอาจจะร่วงลงอย่างรุนแรงเลยทีเดียว เนื่องจาก leverage ที่ค่อนข้างสูงนั่นเอง แต่ถ้าหากราคาขึ้นขา short ก็อาจจะโดนล้าง leverage ในปริมาณมากเช่นเดียวกัน และราคาอาจจะมีการเติบโตขึ้นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งในส่วนที่ funding rate เนี่ยยังอยู่ในสถานะปกติอยู่ ฉะนั้นก็ให้เฝ้าจับตาแล้วก็เฝ้าระวังไว้ให้ดีสำหรับคนที่เปิดฟิวเจอร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆ อันนี้มาในส่วนของข้อมูลที่เขาได้บอกว่าตั้งแต่ บี ที ซี ที่ร่วงลงมาจาก หกหมื่นเก้าพัน เนี่ย เขาได้มองประมาณว่าช่วงเวลานี้ที่ บี ที ซี ได้ลงมาเนี่ยมันเป็นช่วง support ของ Trend Line ของ บี ที ซี เอ่อซึ่งเขาได้มองว่าจุดที่ต่ำที่สุดที่ บี ที ซี ไม่น่าจะลงไปต่ำกว่านี้ ก็คือราคาประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย โดยประมาณ ซึ่งเพื่อนๆก็ลองอาจจะเอาไปพิจารณาเป็นแนวรับสำคัญของ บี ที ซี ก็เป็นไปได้ อาจจะเป็นการแบ่งไม้เข้าซื้อในช่วงเวลานั้นๆก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็แล้วแต่แผนของเพื่อนๆนะครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นจะต้องลงไปถึง สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ เขาเพียงแค่มองว่าบริเวณโซนนั้นเป็นโซนแนวรับสำคัญของ บี ที ซี นั่นเองนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของภาพรวมของ บี ที ซี ซึ่งเขาได้มองว่าช่วงที่ บี ที ซี ได้ร่วงลงมาเนี่ยนะครับ แต่ในภาพระยะยาวสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย จะเห็นได้ชัดว่าในภาพ long term ใหญ่ๆเนี่ย อันนี้เส้นสีส้มๆก็คือราคาของ บี ที ซี นะครับ ได้มีการมีขึ้นมีลงบ้างในแต่ละช่วงของเวลานะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการร่วงลงมาบ้างเนาะนะครับ แต่ในทางกลับกันเขาได้บอกว่า บี ที ซี ใน Exchange เนี่ยได้มีการไหลออกไปอย่างต่อเนื่อง หมายความว่ามีการซื้อ บี ที ซี ออกไป อยู่อย่างต่อเนื่องอยู่เสมอณช่วงเวลาปัจจุบันรวมถึงอนาคตก็ยังคงดูท่าที บี ที ซี ก็ยังคงไหลออกไปอย่างต่อเนื่องอยู่ เขาก็เลยมองว่า ภาพใหญ่ๆนั้นอ่ะเขาก็ยังคงมองว่า เอ่อยังมีมุมมองที่ยังเป็น bullish ของ บี ที ซี หรือยังเป็น ขาขึ้นใหญ่ๆของ บี ที ซี อยู่นั่นเองนะครับมาในส่วนของทางเอ่อ Bitcoin Magazine นะครับเขาได้บอกประมาณว่าประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์เนี่ย ได้มองมูลค่าของ บี ที ซี ภายในปีนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน เหรียญนั่นเอง คือเพื่อนๆเห็นเหมือนเขาหรือเปล่านี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ และสำหรับวันนี้ก็ยังคงอยู่ในสถานะ Fear อยู่นะครับสำหรับ Fear and Greed Index เนาะซึ่งก็ยังคง อยู่ในช่วงเวลานี้มาค่อนข้างจะเป็นระยะเวลาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็เฝ้าจับตาดูกันต่อไปเนาะว่า จะกลับมาเขียวได้เมื่อไหร่ หรือจะกลับมาเป็นสถานะที่คนมีความโลภกันได้เมื่อไหร่ เราก็ต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับ มาในส่วนของ เอ่อเรียกว่าการเติบโตของ บี ที ซี ในแต่ละ เอ่อปีแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ ก็อย่างช่วงเดือนนี้เนาะก็จะเห็นได้ชัดว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะเกือบครึ่งๆเนาะหรือส่วนใหญ่อาจจะเป็นติดลบซะมากกว่าสำหรับเดือนมกราคม ซึ่งจะมีติดลบไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ประมาณ ห้า เดือนนะครับ ซึ่งมีเขียวอยู่ สี่ เดือน ซึ่งถ้าภายในปีนี้เนี่ยมันเป็นเขียวก็แสดงว่าอาจจะเป็นครึ่งๆ แต่สิ่งที่น่าจับตาเลยก็คือเดือนกุมภาพันธ์นั่นเอง ซึ่งมีเขียวถึงประมาณ เจ็ด เดือน เจ็ด ปีเลยทีเดียวนะ ในส่วนของเดือนเอ่อกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งจะแดงอยู่แค่ สอง เดือนเท่านั้น แสดงว่าในช่วงเดือนมกราถึงเดือนกุมภาเนี่ยเป็นเดือนที่น่าจับตาแล้วก็ เฝ้าลุ้นว่าให้เอ่อว่ากราฟในปีนี้เนี่ยมันจะเขียวเหมือนอย่างในอดีตหรือเปล่านะครับ ก็มาลุ้นไปด้วยกันเนาะอ๋อทีนี้เรามาดูเรามาดูในส่วนของ total market cap ของเงินในตลาดกันนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ชัดว่าช่วงปัจจุบันเนี่ยได้วิ่งลงมาเป็น flag นะครับ แล้วมีการ break flag ออกมาแล้วนะ ฉะนั้นผมมองว่าในช่วงบริเวณโซนนี้มันอาจจะเป็นการ กลับมาทดสอบแนวรับสำคัญของ total market cap เท่านั้นเอง ซึ่ง ยังคงอยู่บน trend line ขาขึ้นของเส้น เอ็ม เอ สองร้อย อยู่เลย แสดงว่าเราก็ยังพอมีหวังและก็ยังพอมีโอกาสอยู่บ้างที่เงินในตลาดอาจจะไหลกลับเข้ามาอีกครั้ง เนื่องจากเอ่อ แมค ดี อาจจะเริ่มที่จะได้ใกล้ที่จะตัดขึ้นแล้วด้วย รวมถึง Stochastic ก็ ใกล้ที่จะหักหัวกลับขึ้นแล้วด้วย ฉะนั้นเราต้องมาลุ้นเงินเม็ดเงินที่จะไหลเข้ามาในตลาด เพื่อที่จะทำให้ราคาของเหรียญต่างๆในโลกคริปโตของเราเนี่ยกลับตัว ได้ดีมากยิ่งขึ้นมากกว่าทุกวันนี้นะครับ ทีนี้เรามาดู Bitcoin กันนะครับ อันนี้ผมก็ได้อัปเดตไปใน stream แล้วเนาะว่าผมยังมองว่าช่วงบริเวณโซนนี้ก็ยังคงเป็นช่วงที่สวยงามของ Bitcoin อยู่หมายความว่ามันก็ยังไม่ได้เสียทรงขาขึ้นแต่อย่างใด เนื่องจากเบรกเป็น falling wedge ในช่วงนี้ที่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ สองร้อย แต่หลังจากนั้นที่เขามา test แนวรับสำคัญเนี่ยเขาก็ได้มีการเบรกเส้น เอ็ม เอ รวมถึง falling wedge ออกไปได้นะครับ แล้วก็เป็นการทำ all time high ในรอบปัจจุบัน และตรงนี้ก็กลับลงมาเป็น falling wedge และ เบรกขึ้นไปและกลับลงมา test อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งผมก็เลยมีมุมมองว่าในช่วงบริเวณโซนนี้อาจจะเป็นช่วงที่ whale หรือวาฬต่างๆ เขากำลังอาจจะอาจจะกำลังเก็บสะสมของอยู่นั่นเอง ซึ่งตามโมเมนตัมต่างๆ ก็เริ่มที่จะมีแนวโน้มที่จะกลับตัวบ้างแล้ว รวมถึงเอ่อ Stochastic ด้วย แล้วก็ MACD ก็ยังไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเราก็มาลุ้นให้ MACD มีการกลับตัวสูงขึ้นเนาะ อันนี้ก็อาจจะเป็นการกลับตัวของ BTC ก็เป็นไปได้ และสิ่งสำคัญที่เราน่าจับตาดูก็คือในส่วนของเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ที่อยู่เหนือ BTC ตรงนี้นะครับ เหนือแท่งเทียนของ BTC อยู่ ซึ่ง BTC ควรจะปิดเหนือราคาประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ถึง สี่หมื่นแปดพันสองร้อย โดยประมาณ ซึ่งอาจจะเป็นการ confirm การกลับตัวของ BTC ในภาพใหญ่ ๆ ได้ดียิ่งขึ้น ฉะนั้นหลาย ๆ คนก็อาจจะรอเข้าซื้อบริเวณจุดที่ประมาณ สี่หมื่นแปดพันสองร้อย ก็ได้ หรือช่วงบริเวณโซนนี้ก็ยังเป็นโซนที่น่าสนใจอยู่ เนื่องจากผมก็ยังมองเห็นเป็นเหมือนคล้ายๆ อาจจะเป็น double bottom ก็เป็นไปได้ ซึ่งก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น W pattern เนาะ แบบนี้แล้วก็มีการกลับตัวขึ้นไป อันนี้ก็ยังคงเป็นไปได้อยู่ในมุมมองของผม ซึ่งผมก็ยังคงเห็นเป็นประมาณนี้นะครับ ฉะนั้นก็จับตาดูกันต่อไปสำหรับ BTC เนาะ ซึ่งต่อมาในส่วนของ Ethereum Ethereum ก็ยังคงมาที่แนวรับสำคัญได้สวยงาม ซึ่งอาจจะมองเป็น Cup and Handle นะครับนะครับปึ๊บอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นถ้วยตรงนี้ไปแล้วเนาะ ฉะนั้นก็รอที่จะมีการกลับตัวนะครับอ๋อแล้วในส่วนของ Triangle ก็ได้เช่นเดียวกันประมาณนี้เนาะ แล้วกลับมา test แล้วอาจจะกลับตัวไปได้แบบนี้ ซึ่งบริเวณโซนนี้ก็เป็นบริเวณโซนที่ Ethereum ได้มีการพักตัว แล้วก็ได้มีการเอ่อแท่งเทียนได้มีการกลับตัวได้สวยงามรวมถึงโมเมนตัมต่างๆ ก็เริ่มได้มีการกลับตัวขึ้นมาบ้างแล้ว ฉะนั้นผมก็เลยมองว่า Ethereum ยังคงน่าสนใจอยู่ในภาพของ long term นะครับ ต่อมาในส่วนของ Solana Solana ก็ได้วิ่งเป็น flag ใน channel ใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้มา test บริเวณอ๋อแนวต้านสำคัญแล้วเนาะของเส้น Fibo นะครับที่ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการพักตัวอีกครั้งหนึ่ง ฉะนั้นบริเวณโซนนี้ผมก็ยังมองว่าอ๋อยังเป็นโซนที่น่าสนใจที่จะเข้าซื้อเพื่อหวังผลใน long term ของ Solana อยู่นั่นเองนะครับ ฉะนั้นบริเวณโซนที่ราคา ร้อยแปดสิบ จนถึง ร้อยห้าสิบสี่ เนี่ยยังมีโอกาสที่ Solana ยังจะ sideway อยู่ในกรอบแบบนี้ได้อยู่ ฉะนั้นใครที่จะถือยาวก็ผมมองว่าสามารถที่จะเข้าซื้อได้ไม่น่าเกลียดนะครับ ส่วนใครที่จะเล่นสั้นก็ต้องระวังในส่วนของ leverage ที่สูงนั่นเอง ต่อไปมาดูในส่วนของเอ่อ bnb นะครับ ซึ่ง bnb ก็ได้วิ่งเป็น triangle แบบนี้เนาะ แล้วก็เบรกออกมาเป็น flag นะครับ ซึ่ง bnb ก็อาจจะมองได้ สอง ภาพนะครับ ตรงนี้อาจจะวิ่งเป็นเหมือน triangle อีกกรอบหนึ่งหรือ falling wedge นะครับ หรืออาจจะมองเป็น flag แบบนี้ก็ได้นะครับ ผมก็เลยตีกราฟเป็นสองเทรนนะ ฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโซนเนี้ยเนี่ย bnb ยังสามารถซื้อเพื่อหวังผลในการทำกำไรใน long term ได้ ซึ่งเขาได้มา test เส้น อ๋อแนวรับ Fibo ที่สำคัญที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก แล้ว ซึ่งเป็นโซนแนวรับที่สำคัญที่สามารถเข้าซื้อได้ไม่น่าเกลียดนั่นเองนะครับและ Sto ก็เริ่มที่จะใกล้ตัดขึ้นแล้วด้วย ฉะนั้นบริเวณโซนนี้เนี่ย bnb ก็ยังสามารถเข้าซื้อได้อยู่ที่บริเวณโซนราคาปัจจุบัน จนถึงแนวรับสำคัญของเส้น เอ็ม เอ ที่ราคาประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ โดยประมาณ bnb สามารถเข้าซื้อได้เพื่อหวังผลกำไรใน long term นั่นเอง และยังสามารถเอาเหรียญไป stake แล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆได้อีกเยอะแยะมากมาย ซึ่ง bnb ก็ถือเป็นเหรียญพื้นฐานที่ดีเหรียญหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูในส่วนของ Sand เนาะ Sand ก็ได้วิ่งเป็นเอ่อ triangle กรอบใหญ่ตรงนี้ก็ได้เบรกออกมาลงมาที่แนวรับสำคัญ ซึ่งก็ยังไม่ได้หลุดแต่อย่างใด ฉะนั้น Sand ก็ยังมีมุมมองที่ยังสวยงามในภาพ long term อยู่นั่นเอง ซึ่งอาจจะมีการไป test บริเวณ high เดิมก็เป็นไปได้ในภาพใหญ่ๆนะครับ และก็นี่เป็น trend line ขาขึ้นของ Sand ซึ่งก็ยังไม่ได้หลุดแต่อย่างใดนะครับอ่าก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่เนาะ ฉะนั้นใครที่สนใจที่จะเข้าซื้อ Sand ในภาพใหญ่ๆก็จริงๆก็สามารถแบ่งไม้เข้าซื้อได้เลยนะครับ ต่อไปมาในส่วนของกาล่าก็ได้ทำเป็น triangle เช่นเดียวกัน แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เบรกแต่อย่างใดเนาะ ซึ่งกลุ่มเหาฉลามเพื่อนๆที่สมัครสมาชิกผมก็ได้บอกให้เข้าซื้อไปแล้วเนาะ แล้วก็ได้วางแผนให้เพื่อนๆไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งภาพใหญ่ของกาล่าก็ยังไม่ได้เสียทรง ก็ยังสามารถเข้าซื้อได้อยู่นั่นเอง ต่อไปมาในส่วนของโรสก็ได้เหมือนที่จะเกือบที่จะใกล้ทำ all time high ได้แล้วเนาะ ซึ่งเป้าเนี่ยผมมองว่าถ้าเขายังรับอยู่บริเวณราคาปัจจุบันหรือ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง เนี่ยยังมีโอกาสที่สามารถไป test ศูนย์จุดห้า แล้วก็เป้าต่อไปเป็น ศูนย์จุดหกหก ได้อยู่นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นมานาก็ได้วิ่งเป็นอ๋อ channel sideway เป็นกรอบใหญ่เนาะ ซึ่งก็ได้วิ่ง test ด้านล่างด้านบนของ channel อยู่แบบนี้สำหรับใครที่อยากจะเข้าซื้อบริเวณโซนนี้ก็เป็นบริเวณโซนที่น่าสนใจของมานาอยู่พอสมควรเนาะ ซึ่งมันจะเป็นโซนแนวรับสำคัญ แล้วก็เป็นโซน trend line ขาขึ้นของมานาอีกด้วย จากนั้นใครที่จะเล่นสั้นก็มีโอกาสที่จะไปลอง take profit ที่ สี่จุดห้า ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับมานา โอเคครับเพื่อนๆผมก็มีมุมมองประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะสมัครสมาชิกเหาฉลาม ถ้าใครใช้ iPhone ก็เปิด Safari แล้วก็เข้า YouTube จากนั้นสมัครสมาชิกได้ที่หน้าช่องผมได้เลย รวมถึงเพื่อนๆที่ใช้ Android ก็สามารถสมัครได้ที่หน้าช่องได้เลยนะครับ ยังไงก็ถ้าใครสนใจยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาชิกเหาฉลามนะครับ ผมจะบอกอัปเดตเกี่ยวกับจุดเข้าจุดออกรวมถึงข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจณช่วงเวลานั้นๆไว้ในชุมชนของช่องของผมนะครับ ยังไงเพื่อนๆลองเอามุมมองของผมไปวิเคราะห์แล้วก็ปรับใช้ในมุมมองของตัวเอง ผมไม่ได้บอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันจะถูกนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยกับเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีแล้วก็เจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆทุกคน สวัสดีครับ